วันนี้ก็มาอยู่กันกับการผจญภัยนะครับโลกโปเกมอน อยู่กับผมนะครับแจ็ค อันนี้ก็เริ่มประเดิมกันที่ตัวลูกรักนะครับเกโคกะ กบนินจาก็มาถึงก็ปกติครับฟาร์มฟาร์มของฟาร์มบอล ฟาร์มเรื่อยๆครับ ต้นเกมเนาะ แล้วก็มาขอยืมตู้คุณจอยหน่อย เอาไว้จัดโปเกมอน อ๋อและนี่ก็เป็นสูตรของผมนะครับถ้ามาปุ๊บก็เอาโปเกมอนเริ่มต้นเราฟาร์มของอะไรเสร็จแล้วก็มาสู้กับโปเกมอน ของเมืองครับถ้าทางที่ดีก็คือจับไปเลยครับมันจะได้บวกเวลด้วย ก็ก็จับง่ายดีเหมือนกันครับผมวันเดียวได้เลย นี่ไงได้เวลด้วยครับ กบเราโอ้โหไปหลายเวลนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อาหารครับจำเป็นมากนะต้นเกมคือแบบต้องเตรียมเสบียงให้ดีแล้วก็ข้างกันก็มีร้านขายการ์ด ก็มาหากระเป๋าครับของอะไรมาก ถ้าเจอร้านขายการ์ดที่ไหนนี่คือ อะไรมากๆครับต้องต้องเข้าไปหาก่อนนะว่ากระเป๋ามีหรือเปล่า คือแบบต้นเกมไม่เท่าไหร่นะ late game นี่กระเป๋าสำคัญมากเลย แล้วก็ไปแอบขโมยชุดมา ก็ก็เท่นะครับ ชุดสัตว์ ก็วุ่นวุ่นหาโต๊ะค้าอยู่พอสมควรนะผมจำไม่ได้ว่าโต๊ะค้าอยู่ไหนก็ก็เลย อ๋อจำได้พอดีครับว่า อยู่บนร้านค้าครับก็เลยมาค้าขนมปัง เป็นเสบียงนะ จบวันแรกไปนะครับวันที่สองเริ่มกันที่สวอมแลนด์ครับผม มีแผนว่าจะจับ เป็นเป็นตัวหนึ่งอะครับมันเป็นตัวสีม่วง เหมือนจะชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับอ่า กันตัวนี้เลยครับก็ตัวนี้น่าสนใจมากนะผมชอบมากมันเท่มันเท่มาก ต้องลองดูนะครับว่าจะหาเจอหรือเปล่าเหมือนมันขึ้นในแมปนะครับตอนแรกมันขึ้นในแมปนะว่าผมเจอตัวหนึ่งแต่ผม หาไม่เจอเนาะผมก็เลยเออแคมป์สักพักหนึ่งเดินไปเรื่อยๆว่าจะเจอไหมตอนแรกก็ถอดใจแล้วนะครับว่าจะไม่เจอแล้วแล้วก็ตามนะครับตามคลิปเลยครับ เดินไปก็ ใช้เวลาพอสมควรครับ อย่างกระทั่งนะครับ เดินไปเดินไปเดินไป โอ้ก็ก็ใช้เวลานานอยู่นะผมว่าผมก็โอ้ นี่ครับเจอพอดีเลยหันไปโอ้ ตัวตัวใหญ่ผมว่าไม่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 เท่นะผมว่าตัวเล็กเท่กว่าเนาะ ก็ ใช้เวลาพักนึงครับ ไม่คิดว่าจะ ผมไม่คิดว่าจะสูญเสียเยอะเหมือนกันนะ ไปไปมาๆครับ ก็ เอาเอาเอาตัวเราตายนะผมแบบผมยังคิดเลยนะว่าโอ้ตัวนี้น่าจะ น่าจะโหดเอาเรื่องกันนะไอวีน่าจะโอเคครับไม่ไม่น่าจะแย่ แต่ แต่ผมก็ลังเลใจอยู่เหมือนกันนะตอนแรกแบบกลัวแบบตีตายหรือเปล่าแต่ก็ไม่นะ วันเสียไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ นะครับจับไปเรื่อยๆเสีย เสียบอลก็เสียดายอยู่นะผมนึกว่ามันจะจับง่ายกว่านี้ก็จับยากพอสมควรเลยครับ แล้วก็ ตัวแบกเราตายด้วย ตัวแบกต้นเกมนะครับที่ผมจับตัวที่ว่าไอตัวที่หมู่บ้านมาก็คือมันเป็นตัวแบกครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ใช้โปเกบอลเอาสุดท้ายจับได้เฉยงงงเลยครับตอน แล้วก็เช็คไอวีครับ ตัวนี้โหดมากเลยครับ speed speed แย่ลง speed นะครับ แต่มันไวนะ แต่เอาจริงๆคือแบบ stat ที่ผมไปเปิดดูคือมันโหดมากเลยนะตัวนี้ ก็เดินออกมาจาก swamp ได้ไม่นานครับ เจอ หนูหนูมืด ตัวนี้ก็ ก็ สู้สู้หาของแล้วกัน ต้องใช้คำว่าหาของแล้วกัน ไม่มีอะไรครับ พอต้นเกมเนาะก็ต้องฟาร์มหาของเป็นธรรมดาเนาะถ้าได้ candy นะครับ candy เอามาเพิ่มเลเวลให้กับ ตัวละครเราก็โอเคแล้วครับ ก็สู้เรื่อยๆครับ แต่เพื่อนเราก็โอเคนะครับ ก็เหมือนไม่ได้สู้เนาะเราเลือดน้อยไปตั้งแต่ตอนตอนที่เราจะจับแล้ว ก็เลยมามาเสียตรงนี้ฟรีไปนิดนึง อืม มาตายฟรีไปเลยครับ แต่ก็ชนะมาได้นะครับ เพื่อนแบก อันนี้ผมแบบ ไม่จับไปเล่นๆครับเผื่อได้เผื่อติดผมก็แต่ละตัวในใน raid นะครับ ผมจะใช้โปเกบอลจับเลยนะ ถ้าตัวไหนที่แบบไม่ไม่ไม่น่าสู้จริงผมก็ไม่นี่นะครับ ไม่ผมไม่จับหรอก ไม่ใช้บอลดีๆจับแต่ raid มันแค่แบบครั้งเดียว ก็เริ่มวันที่สามครับก็ที่เดิมครับ นอนปุ๊บตื่นมาสู้ใหม่ ก็เลยเช็คไอวีนิดนึงว่าโหดหรือเปล่าเผื่อได้แบบเข้าทีม แต่สุดท้ายก็ตามนั้นแหละครับ งอกง่อยมาก คือแบบโอ้จบเลย ก็ทีมเราก็มีสี่สี่ตัวนะครับตอนนี้ แต่แต่ใช้ได้จริงๆก็มีแค่สองตัวครับตัวแบก Toxicity นะครับอ๋อนี่ผมจำชื่อได้แล้ว Toxicity นะครับตัวนี้ตัวนี้แบบเท่มากผมชอบมาก ส่วน น้องไดโนเสาร์ตอนนี้ผมไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็รู้สึกไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะผมไม่คิดว่ามันจะเก่งเลยอ่ะผมก็เลยไม่ไม่ได้กับ กาจำครับ ถ้าได้ก็โอเคเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะไม่ได้ สนใจขนาดนั้นแล้วก็มี เอ็กซ์ พี Candy ด้วยนะครับ แต่ S ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถัดจาก raid มาได้ไม่นิดนึงเจอหมู่บ้านครับหมู่บ้านพืช ก็ ไม่มีอะไรมากครับตามปกติครับหาของฟาร์มไปแล้วก็ mark ไว้เดี๋ยว รอบหลังมาตีนะครับถัดจากหมู่บ้านก็ผมเข้าไปในป่านะครับ เจอน้องพอดีครับน้องคนนี้น้องน้องวาร์ป อัปปลาปะเออน้องอัปปลาครับตอนนี้ผมผมก็ลูกร่างของตัวหนึ่งนะอ่าร่างเมกาเท่มาก ชอบร่างเมกานะครับชอบตั้งแต่ภาคเอ็กวายแล้ว พอจับได้ปุ๊บก็ นอนแล้วก็ตื่นมาวันที่สี่นะครับลุยกันต่อวันที่สี่ก็ไม่มีแล้วเดิน กะว่าจะออกจากป่าได้นะครับ เช็คไอวีก่อนว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เท่าไหร่นะ น้องก็ กลางๆครับไม่เชิงดีครับก็เลยมาเช็ค stat ครับ เนี่ยที่ผมบอกครับมันตัวนี้ speed มากเดี๋ยวค่อยไปยัดฝาทองนะครับฝาทองฝาเงิน ตัวแบกแน่ๆครับตัวนี้น่าจะอยู่ในทีมหลักยาวๆอัปป้าไม่น่าได้ใช้ครับมา speed speed ลบ speed อ่ะมันไม่ค่อยโอเคแล้วก็ นี่วิ่งวิ่งตามปีจอนครับผมนึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรร่างสุดท้ายแล้วครับผมก็เลยเออ ตามไปจับดูเผื่อมีจะมีโปเกมอนบินครับ อันนี้ผมเพิ่งมารู้เลยนะว่าไอ้เนี่ย ไอ้โปเกมอนของหมู่บ้านนะครับมันบินได้แต่ผมไม่รู้เว้ย ผมเพิ่งมารู้ผมเพิ่งนึกออกว่าเอ้ยผมเคยนั่งน้องบินไป แต่แต่ตั้งแต่ ต้นคลิปจนจนจบคลิปก็ค่ะเพิ่งมานึกออกตอนมาตัดเลยนะครับก็ตามนั้นครับ ก็วิ่ง ตะลุยป่าไปเรื่อยๆครับ ออกป่าได้ก็เข้าป่าต่อ จนกระทั่งครับ มาเจอลูกเราอีกตัวครับน้องอีบุย แล้วก็ในตัวเรามี shiny shiny stone นะครับกะว่าจะวิวัฒนาการร่างนะแต่แบบ ก็น้องก็ไม่เท่าไหร่ก็เลยเออเก็บไว้ก่อนแล้วกัน shiny stone นี่ได้มาจาก raid den นะครับไปสู้ raid มาแล้วก็ได้ shiny stone มา ก็บอลเดียวก็อยู่ครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็ได้น้อง น้องดอกบัวมาแล้วกันผมจำชื่อไม่ค่อยได้ครับแต่ละตัวแต่ก็ แล้วก็นะ แล้วก็ถัดมาอีกแป๊บนึงนะครับจับน้องอีโบอีกตัวได้ก็ออกมาจากป่าครับก็เจอหมู่บ้านพอดีก็มาสำรวจนิดหน่อยครับ ก็ตามปกติครับเจอหมู่บ้าน ก็ต้องหาของเป็นธรรมดาครับ ครับของครับเหมือนเดิมฟาร์มบอล ก็หมู่บ้านนี้ก็ บอล ได้บอลใหม่มานะครับควิกบอลนี่คือเป็นบอลที่ดีมากนะบอลลูกแล้วผมมาก
D Pixelmon Rante has spawned in a mountains biome.
เลยควิกบอลอ่ะ คือแบบไปที่ไหนก็ เป็นบอลบอลบอลเดียวที่แบบ สู้ปุ๊บป่าปั๊บอะครับเออมีโอกาสได้สูงแล้วผมปกติผมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับดวงผมดีด้วย แต่ไม่ไม่ใช่สำหรับโปเกมอนในตำนานครับฟาร์มไปได้แป๊บหนึ่งก็เอนเต้เกิดพอดีนะครับ การแบบเออดวงเราอาจจะดีกับโปเกมอนในตำนานหรือเปล่าสู้ไปโดนเอนเต้ตบหมดทีมเลยนะครับ ก็มาฮิวใหม่ ขึ้นไปใหม่ผมกล่าวแบบเออตัวแรกครับ โปเกมอนตัวแรกในตำนานเราขอแล้วกัน สู้ไปครับสู้ไป จนกระทั่งโดนหมดทีมครับ อันนี้ผมพลาดมากครับมี ผมพลาดสุดๆคือผมไปลืมไปว่าผมมี ดัสบอลในตัวครับกล่าวแบบเออลืมไปตอนกลางคืนควรใช้ดัสบอลนะ แต่แบบโอ้ ลืมไปครับ ตื่นวันวันที่หกมาแล้วก็เออช่างมันเถอะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเต้ตัวนี้ เพราะมันก็ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับผมอ่ะมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นเอนเต้ แต่ก็ได้ก็ดีครับเพราะเราไม่มีโปเกมอนธาตุไฟพอดีเลยในในตี้เรา ก็เออเอามาใช้แต่ก็ ไม่น่าจับได้ครับก็เลยเออออกมาจากหมู่บ้านครับ เดินออกมาได้สักพักนะครับ เจอเลดต่อครับ ก็เลยมาตี น้องตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ละตัวผมจำชื่อไม่เคยได้ จำชื่อได้แต่ตัวหลักๆครับ ก็สู้เลยเด็ดไปน้องตัวนี้ไม่ยากครับ เป็นแค่ระดับไม่กี่ดาว ก็ เพื่อเราแบกไว้ครับ ตัวเราก็แบกได้นะ ตัวเราก็ตีแรงอยู่นะ ตีไว้ด้วยครับ ก็ของก็ ซัวๆหน่อยครับ มีอะไรแค่นี้มาที่ดีๆมา ที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็จับได้ แปลกมาก ตัวที่แบบไม่อยากได้นี่คือได้ตลอดเลย แล้วก็เดินไปครับ ออกไปกันต่อ จนแบบมาเจอลูกรักอีกตัวครับ น้องลิซา ชาลิซานวะ เออ ลิซาดอน อนาคตเป็นลิซาดอนนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกรักอีกตัว ก็เหมือนจะบอลเดียวอยู่นะ ผมใช้เลเวลบอลครับ บอลที่แบบเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ บอลบอล ยิ่งแบบเลเวลห่างก็ยิ่งมีโอกาสจับได้เยอะ ก็ไม่กี่บอลครับ ก็ได้มาสูญเสียบอลไม่เยอะ ไม่เยอะจริงหรือเปล่า ทำไมผมดูดูไปเหมือนเหมือนมันจะเยอะนะ ไม่เยอะไม่เยอะครับ ไม่เยอะ เอนตี้หนักกว่า ถ้าผมจำได้ เอนตี้หนักกว่า โอเคครับ แล้วก็อันนี้เดินมาสักแป๊บนึงก็สู้เลดเดนต่อครับ ตอนนี้เรามีแค่นี้ครับ เลดเดน ตอนนี้ก็คิดอยู่ ติ๊กตัก ติ๊กตัก จับดีหรือเปล่า แต่ก็เออเอามาเข้าทีม ไม่ใช่เอามาเข้าทีมนี่ เอามาเป็นคอลเลคชัน ใช่ แล้วก็ เช็ค Legendary นะครับว่ามีตัวไหนเกิดมั่ง เหมือนจะมี ม้ามืดนะ เขาเรียกว่าม้ามืดหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ โปเกมอนภาคใหม่ผมไม่ค่อยได้ตามเลย โปเกมอนภาคใหม่ ตามแต่ภาคเก่า แล้วก็มา มาสเตอร์บอลครับ ก็ไม่มีอะไรดีแล้ว แล้วก็ครบ เช็ค เช็คตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เช็ค ไอ บี นิดหน่อย สุดท้ายก็ไม่มีตัวไหนใช้ได้แล้วครับ เก็บไว้สองตัว เอาไว้ตัวที่ใช้ได้ แล้วก็ครบสองนาทีแล้วครับ อ่า นะครับ กลับมาวันที่วันที่เจ็ดนะครับ อยู่กันที่สวอมแลนด์ต่อ แล้วก็เดินมาออกจากสวอมแลนด์ได้แป๊บนึง เจอ biome ที่ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วมั้ง เกือบชอบที่สุดดีกว่า เป็น biome เอ่อ น้ำแข็งครับ biome นี้ก็โปเกมอนดีๆเยอะนะ เดินผ่าน เห็น เห็นนกของน้องซาโตชินะครับ เพนกวิน ก็เลย เอ๊ะ เสียงดู คือแบบผมกะปลาแค่ไม่กี่บอลครับ ถ้าไม่ได้ผมก็ไปเลย สักห้าบอลหรอมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด สักห้าบอลแบบเออ เอาให้แบบโปเกมอน มันหมดไป แล้วก็ กลับไปเลย แต่ แต่น้องเหมือนจะอยากอยู่กับเรานะ เขาให้ เขาให้เราจับเลยอ่ะ เขา เขาไม่อยู่กับเราเสร็จ มันก็เรื่องกันตาม อันมาต่อ เดินเลดเด่นนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นโปเกมอนภาคใหม่ที่ ไม่รู้สิผมก็ว่ามันโอเคนะ สี่ดาวด้วย แล้วก็ เลยแหละ ก็เพื่อนเราก็แบกได้ตลอด ไม่มีอะไรที่แบบเราสู้ไม่ได้นะ เพื่อนเราเพื่อนเราเขาให้เพื่อนเรามาดีนะ ถ้าเพื่อนเราแย่นี่เราก็ไม่น่าจะสู้ไหวหรือเปล่า ให้พยายามต่อเรื่อยๆครับ แต่เพื่อนเรา อันนี้มากนะ แบบแต่ละตัวนี่ใช้งานได้ดีมากเลย ทำให้โอ้ ออยคิงมานะ ผมผมร้องเลยนะ แต่เพื่อนเราโอเคครับ เรทนี้ก็ไม่ยากครับ สู้แบบสบายๆ เลือดเราไม่ค่อยลด ไม่ไม่ไม่ค่อยลดดิ แบบคือไม่ลดเลยอะเลือดเราคือแบบสบายมากครับ คือแบบชิวๆอุ้ยแต่น้องคนนี้แบบ สำหรับผมนะผมกะถ้าจับได้นะก็เอามาใส่ในทีมนะครับ เพราะตอนนี้คือแบบ โปเกมอนโต๊ะแบกเราน้อยมาก สู้ชนะมาก็เสียงดวงจำครับ ตอนนี้ก็คืออยากอยากได้อยู่นิดนึงนะ ใช้แชนต้าบอลเลย สุดท้ายสุดท้ายก็เรียบร้อยครับผม สุดท้ายก็จับได้นะ แล้วก็มาดู minimap หน่อยหมู่บ้านอยู่ไหนเอ่ย มีที่ไหนให้เราไปสำรวจเปล่า แล้วก็ขอบขอบแบบ
D Pixelmon R A Keldeo has spawned in river biome.
อ่า เจอหมู่บ้านแล้วก็ เจอเคียริโอนะครับ คือใช้เวลาหาอยู่แป๊บนึง ลืมผมก็ลืมไปว่าผมมี map ผมเปิดรูปไว้อยู่ผมก็เออ ลืมไปเลยว่ามี map ก็สังเกตเห็นพอดีนะครับว่าอยู่ไหนตอนนี้ เป็นโปเกมอนในตำนานตัวที่สองนะครับที่เกิด คือแบบใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการจับน้อง แล้วก็เดี๋ยวมันมันเราดูผลสรุปกันนะครับว่า ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่แต่บอกบอกใบ้ไว้ก่อนว่าจบไม่สวยนะตัวเนี้ย คือแบบ คือแบบเป็นโปเกมอนที่แบบผมก็ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่มันเป็นโปเกมอนที่จับยากมาก เป็นโปเกมอนที่จับยากที่สุดที่ผมแบบ มีบอลพันลูกอะเผื่อ ได้ลูกที่ห้าร้อยอะถ้าไม่มี Master Ball อะตัวนั้น คือแบบใช้เวลาตั้งแต่ตอนเย็นครับ จนค่ำแล้วก็จนค่ำอะก็ยังจับไม่ได้นะตอนเนี้ย ก็คือหมดบอลไปเยอะมาก หมดยาไปเยอะมากเพราะต้องใช้ยาชุบ ใช้ยาฮิว โอ้โห สารพัดอย่างครับ คือแบบเปลืองมาก กับคิดโอตัวเดียว จนค่ำแล้วครับ ยัดไปเรื่อยๆครับ ยัดยัดไปจนแบบ ยายา ยาก็ใกล้จะหมดนะ potion อ่ะ potion potion ร้อยร้อยยี่สิบอะครับ ใกล้จะหมดอ่ะ คือแบบฮิวให้ตัวนู้นทีให้ ให้น้องตัวนี้ทีแบบโอ้หัวหมุนมากครับ คือแบบน้องจับยากมาก ทั้งฮิวทั้งปาบอลฮิวปาบอลฮิวปาบอล กะแม่มันตายด้วย อยากให้เลื่อนรถกว่านี้ก็ไม่ไม่มีโปเกมอนอื่นตีแล้ว ตอนนี้คือค่ำมากนะแบบมืดมาก นี่ขนาดผม speed นะครับ ก็ยังรู้สึกว่านานมาก ใช้เวลานานมาก เชดิโอตัวเดียวนี่คือแบบโอ้ เอาหัวผมหมุนเลยนะ ก็ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ดูผลสรุปนะครับว่าจะได้หรือเปล่า นี่ขนาด speed นะครับ มันดูในตัดต่อนี่ก็อู้นานอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ทีมผมแตงเหมือนทีม ก็ใช้โอกาสนอนครับ เริ่มต้นวันที่แปดนะครับ ก็หาน้องเคียว หาน้องไม่เจอเนาะ พอเจอปุ๊บก็จากกันต่อนะครับ ตอนแรกก็คำนึงอยู่จะใช้พิษจะดีเปล่าแต่เหมือนจะพิษจะแรงไปก็ ตอนแรกก็ถ้าถ้าไม่ได้นี่กะกะจะแบบ เอาชีวิตน้องแล้วนะครับ แต่แบบ พลาดไปหน่อยครับ น้องตีเร็วกว่าเนาะ เจอน้องส่วนแฝงยกตีครับ จับก็จับไม่ได้เนาะ น้องเป็นตัวที่แบบ น้องก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าตัวนี้น่าจะน่าจะ ไอ วี น่าจะโอเคนะ น่าจะตีแรงก็ตีเร็วด้วย อย่างวันสุดท้ายครับกะเออกะแบบวันนี้ไม่ได้คือแบบเออจบชีวิตน้องสุดท้ายครับ น้องจบชีวิตเราทีมเราหมดตี้ก็เลยเออไม่เอาแล้วครับ ตัวที่สองโปเกมอนตำนานตัวที่สอง ผมก็ไม่เอาละก็เลยเดินมาสักแป๊บนึงตามแมปนะครับ ที่เปิดดูก็มาเจอหมู่บ้านครับ มาตามเดิมครับเจอหมู่บ้าน สูตรเดิมครับ สูตรเดิมๆ ก็ฟาร์ม บอลหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รู้สึกแบบ น้ำมาก
D. Pixelmon R A glass dryer has spawned in a snowy tundra biome.
แล้วก็ใช่ครับ มามาน้ำแข็ง เกิดเนาะ เกิดอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นตัวที่สามนะครับโปเกมอนตำนานที่เกิดคือสองตัวแรกเราพลาดมาตลอดครับ ตัวนี้คือผมหวังว่าอยากได้มาก เป็นโปเกมอนน้ำแข็งด้วยทีมเราน้ำแข็งมีตัวนะ แต่ผมอยากเปลี่ยนนะเพราะน้องแบบรู้สึกว่าน้องน้ำแข็งที่เราเพิ่งจับมาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่เหมือนน้องยังอยากอยู่กับเราครับ เข้ามาท้าเราเลย ผมก็จัดให้ครับ ปาฟิกบอลไปก่อนเนาะ แต่เหมือนน้องเหมือนจะอยากให้มาสู้เนาะ ไม่อยากจะอยู่จริงๆเนาะ ปาไปออกอย่างไวเลย ใช้ท็อกซิตี้นะครับ ตีห้าไฟฟ้าไปนะครับ ก็รู้สึกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เลย ก็เลยมือมือมือจะบอกว่ามือลั่นได้หรือเปล่า ยิงแบบยิงตียิงลดครับ ยิงลดน้อยมาก ผมก็เลยเออมือลั่นหรือเปล่า มือลั่นดีไหม จะใช้ท่าพิษดีหรือเปล่า แต่เออผมก็คิดว่าพิษไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ แล้วผมก็เออยอมยอมเสียสักตัว เพราะคิดว่าน้องไม่น่าจับยากหรอก ก็เรื่อยๆครับ ไม่คิดว่าน้องจะจับยาก ท็อกซิตี้เราตายเนาะ แต่เป็นน้องน้องเป็นโปเกมอนที่สวยมากนะผมเป็นผมชอบโปเกมอนน้ำแข็งอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ น้องเป็นม้าเหมือนจะมีคู่หูด้วยไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะน้องจะมีคู่หูอีกตัวหนึ่งตัวเขียวๆ ไว้จับไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรแต่แบบตอนนี้เริ่มเอะใจนะแบบอุ้ยพิษแรงมาก ควรจะจับหรือควรจะหนีดี นี่คือผมพลาดนะครับผมไม่ไม่ได้กะว่า ไม่ได้กะว่าจะแบบเออไม่ได้คิดรอบคอบไม่ดีนะก็เลยเออหนีหนีตอนนี้แต่น้องไม่ให้หนีครับ เรียบร้อยครับน้องโดนพิษเรา ผมก็ลืมไปว่ามัน มันไม่ได้หนีสำเร็จทุกรอบนะครับก็เลยเออเสียโปเกมอนตัวนี้ไปนะครับจับไม่ได้แล้วยังฆ่าทิ้งอีก เจ็บใจมากแล้วก็ ตอนหนึ่งนะครับเจอแสงไฟก็เลยมาสำรวจนิดหน่อยครับเป็นหมู่บ้านของซานต้านะครับ ก็ของดีของดีพอสมควรครับไม่ได้แย่นะ ก็ตามหาตามต้นไม้ครับต้นไม้นี่ของอะไรมากเลยนะต้นคริสต์มาสอ่ะ ของแบบของดีมากมี rare candy กับบอลคือแบบ ผมฟาร์มยับเลยครับ คือแบบ รอบรอบหน้าถ้าโปเกมอนในตำนานเกิดก็คือแบบ เออยังไงก็ผมก็ต้องได้แล้ว แล้วก็เออผมลืมบอกเป้าหมายผมไปนะครับเป้าหมายผมคือ อยากหาอันนี้นะครับเริ่มวันที่เก้าครับ เริ่มวันที่เก้าพอดีเลยก็เป้าหมายผมนะครับอยากจะไปหา ไบโอมทะเลทรายครับไบโอมทะเลทรายนี่คือไบโอมลูกรักผมเลยนะครับรู้สึกว่าของมันดีมาก มีโปเกบอลเอ้ยมีมาสเตอร์บอลให้ฟาร์มด้วยนะครับ เป็นแบบ เออดีดีแบบสุดๆอะครับเผื่อมีโอกาส ตัวหน้าผมจะได้ไม่พลาดครับโปเกมอนตำนานคือพลาดมาสามตัวแล้วนะ ก็เลยต้องเออต้องรีบหาโปเกมอนนกด้วยแล้วก็โปเกมอนบินดิเออโปเกมอนที่สามารถบินได้แล้วก็ ไบโอมทะเลทรายนะครับ ก็ฟาร์มเรื่อยๆครับ เจอชุด แล้วก็เหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนใน หมู่บ้านซานต้าครับเหมือนจะมีชุดแรอยู่ชุดหนึ่งนะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับผมผมก็พยายามหาครับว่าอยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่าแต่เหมือนจะไม่เจอแล้วก็มาเจอน้อง น้องตัวนี้ผมอยากได้มาก มันเป็นโปเกมอนตอนแรกผมนึกว่าเป็นน้องเป็นฉลามเว้ยแต่ผมพอไปดูร่างวิวัฒนาการอ่ะน้องน้องน้องคือแบบดูน้องเท่นะน้องเป็นเหมือนก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าอยู่ดูเท่มากแต่ตามนั้นแหละครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับโปเกมอนตำนานอะมันยังจับไม่ได้ครับแถมยังฆ่าทิ้งด้วย อันนี้คือผมไม่ไม่ได้คิดว่าน้องน้องจะตายเลยนะผมแค่เออ อาจจะเป็นท่าเบาๆสุดท้ายครับ บุ้มเดี๋ยวน้องน้องสิ้นเลยครับ อ่าเริ่มวันที่สิบกันนะครับ ออกไปจนภัยกันต่อครับ ก็เดินออกมาโหพอสมควรครับ ก็มาเจอเรือนะครับ เดี๋ยว เดินออกมาเจอภูเขาเจอเรือครับ ตอนแรกว่ากะจะไปแบบสำรวจเรือนะครับ แต่เหมือนผมจะสังเกตเห็น raid den พอดีนะครับ ก็ก็เลยไปไปตี raid ก่อนแล้วกันเพราะเรือมันไม่หายไปไหนหรอกแต่ raid เดี๋ยวมันรีเดี๋ยวมันก็หายไปนะตื่นเช้ามาเผื่อได้ตีใช่ไหม แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ตีครับ ตัวตัวตัวน้อง ตัวน้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลัวกลัวตีไปแล้วด้านหนึ่งดาวผมกลัวไม่ได้ของดีครับ ผมก็เลยไม่ไม่อยากให้มันเปลืองพื้นที่ด้วยครับ ตอนนี้กระเป๋าอย่าเต็มละแล้วก็เจอ Master Ball ก็ตามนั้นครับของไม่ค่อยดี เรือวันที่สิบเอ็ดกันนะครับ ก็มีแผนกะจะไปสำรวจเรือนะครับว่า มีอะไรบ้าง มีของดีหรือเปล่า จังหวะนี้เห็นนกพอดีนะครับ อยากได้นกอยากได้นกตัวนี้มากตัวนี้แบบผมใช้เกือบทุกภาคเลยครับ ที่ผมเล่น แต่ปาไม่โดนนะ แต่สุดท้ายร่างสามน้องมาพอดีนะครับกะจับร่างสองได้ร่างสามเฉยเลย ก็ก็ก็งงเหมือนกันครับ ก็โชคดีก็ได้ถ้าจับน้องได้ก็ได้โปเกมอนบินเลยนะ ก็เล่นไปได้พอสมควรนะครับตีไปได้พอสมควรเลย น้องก็จับยาเอาการครับ ผมไม่กล้าใช้ท่าเลยตั้งแต่ฆ่าน้อง น้องก็อดซิลล่าไปก็ ไม่กล้าเลยครับ ไม่กล้าใช้ท่าเลยทั้งสิ้น กลัวแบบ บุ้มเดียวน้องหายตัวนี้แบบตัวที่แรงมากเลยนะแบบเป็นโปเกมอนบินแบบ
D Pixelmon R A Latias has spawned in a ocean biome.
อุ้ยเทอร่าที่อาร์ตก็เกิดนะครับ ก็ผมไม่ได้สนใจนะเพราะผมเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันเป็นโปเกมอนบินด้วยแหละ แล้วก็ไม่อยากเสีย ไม่อยากเสียบอลครับ ก็ไม่ได้ กลัวหายากด้วยแหละครับ ถึงมี map ก็คือผมบินไม่ได้ไม่ได้ ชำนาญขนาดนั้นผมก็เลยเออปล่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยรอบหลังแล้วกัน ตอนนี้ สำรวจของอะไรเสร็จนะครับ เรามีโปเกมอนบินแล้ว มาดูครับการบินครั้งแรกของผม ก็เอาเอาเอาเกือบ เกือบอยู่นะครับ มาถึงก็ตัดเลือดโปเกมอนตัวเองเลย แล้วก็กดผิดครับจำไม่ได้ว่าปุ่มไหนมันเป็น ปุ่มปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรเนาะก็เลยไปกดพลาดครับ ไปกดโดดลงน้ำไม่ใช่เลย แต่เราอยู่ในทะเลอย่างนี้ครับ ถ้าอยู่ในทะเลอย่างนี้แปลว่าเรามีโอกาสเจอทะเลทรายสูงมากนะ ไม่รู้สิ คนอื่นอาจจะเดินไปเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ผม เอ่อ ที่ผมเล่นมาคือผมอันนี้ตลอดแหละต้องออกทะเลตลอดนะ ออกทะเลแล้วก็ตามหาทะเลทรายนะ ส่วนใหญ่มันจะมันจะเจอง่ายนะ ถ้าออกทะเลแล้วก็ บินไปไม่นานเดี๋ยวน่าจะเจอทะเลทรายครับ เป็นสูตรผมนะ แล้วก็ออกเดินทางเรื่อยๆครับ บิน บินหาครับ ผมคือแบบเป้าหมายผมคือทะเลทราย แล้วก็ เจอ โบสถ์ร้างนะครับ โบสถ์ร้าง ถ้าเป็นโบสถ์ร้างไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเป็นโบสถ์สมบูรณ์คือมีมงกุฎให้ขายนะ ก็ออกไปไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาเจอหมู่บ้านพักแวะฟาร์มของมาเลยครับหมู่บ้าน สไตล์เราสไตล์เดิมครับเจอหมู่บ้านต้องแวะฟาร์มตลอดครับ ต้อง save มอนไว้ก่อน นี่ผมกำลังดูนะครับว่ามีร้านค้าอะไรให้แบบ มีร้านค้าหรือเปล่ามีร้านขายการ์ดหรือเปล่าเผื่อจะได้กระเป๋าเพิ่มแล้วก็ไม่มีครับก็เลย เหมือนเดิมครับสูตรเดิม หาของครับฟาร์มของ แล้วก็ ผมว่านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมีแต่บอลแบบแต่ potion เยอะมากแต่บอลไม่ค่อยสักเท่าไหร่บอลไม่ค่อยดีแล้วก็แวะขายของแป๊บนึงนะครับ ของที่เราไปเก็บได้มาจากเรือนะครับ ก็ออกเดินทางกันต่อครับ ผมผมลืม save เหมือนกันนะลืมลืมลืม save ไป ที่เรียนท่า นอนพักแป๊บนึงเริ่มวันที่ต่อนะครับ มันเป็นเหมือนปราสาทไหมที่ผมผมลืม save เหมือนเป็นที่ฝึกวิชาครับของน้องหมีไหมน้องน้องแพนด้าน้องหมีใช่ที่แบบเป็นหมีต่อสู้โปเกมอนตำนาน แล้วก็เปิด map ดูครับ บินมาสุดท้ายสุดท้ายแล้วก็ได้เจอนะครับ เออสุดท้ายแล้วก็ได้เจอแล้วก็เหมือนเดิมครับเจออะไรไม่ได้ครับต้องแวะฟาร์มตลอดเลย ช่วงต้นเกมนะครับต้องรีบฟาร์มได้รีบนะครับ พอท้ายเกมเราจะแบบบู๊กันมากสุดท้ายก็ จบ ภาพไปอย่างสวยงามนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับแต่จะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับบ๊ายบายครับ